เลขเจาะความลับชีวิตที่เป็นเลขสี่เก้าหรือเก้าสี่อ่ะมันมีความลับของมันอยู่คือเป็นเลขวาจาสิทธิ์ ความหมายของเลขวาจาสิทธิ์ก็คือพูดอย่างไรได้อย่างนั้น มีพลังในคำพูดคำพูดมีความศักดิ์สิทธิ์คำพูดมีน้ำหนักคำพูดดูมีเหตุผลและผู้คนเกรงใจในคำพูดรวมถึงแผนความคิดธุรกิจ มันก็จะมีโอกาสสำเร็จได้ง่ายเพราะถูกกระตุ้นเตือนด้วยตัวเลขแห่งความศักดิ์สิทธิ์เรามาดูกันว่าทำไมสี่เก้าหรือเก้าสี่จึงเป็นเลขวาจาสิทธิ์บางคนใช้คำว่าเลขสาริกาวาจาสิทธิ์เลยก็คือ สี่แปลว่าคำพูดการเจรจาวาทศิลป์สี่แปลว่าหัวคิดการค้าการลงทุนการทำธุรกิจเป็นเลขฉลาดนะเลขสี่ ดังนั้นคนที่ครอบครอง เลขสี่อยู่แต่เดิมอ่ะ จะมีพลังเรื่องของคำพูดเรื่องของการคิดแผนการทำธุรกิจการเงินการทองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทีนี้เก้า เก้าเนี่ยแปลว่าเทพพยดา แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แปลว่าการกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วรุนแรง ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กับวาจาก็หมายถึงวาจานั้นศักดิ์สิทธิ์ได้รับพรที่พูดแล้วจะเป็นจริง ถ้าเกิดว่า สิ่งที่เป็นคำพูดมาอยู่กับการกระตุ้นนั่นเท่ากับการกระตุ้นให้คำพูดมีพลัง จนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้จริงจึงเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังทำให้เกิดได้จริงนี่คือความหมายของสี่เก้าและเก้าสี่โดยรวมทีนี้ สี่เก้าและเก้าสี่เนี่ย แน่นอนเป็นเลขที่ ใช้ในอาชีพที่ต้องสื่อสารที่ต้องพูดจาที่ต้องเจรจา แล้วจะเกิดผลที่ดีที่สุดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สิ่งที่จะ รู้แล้วก็เอาไปใช้ได้คือถ้าสี่เก้าหรือเก้าสี่ไปอยู่ในเลขของ สามตัวหลังบัตรประชาชน มันกลายเป็นคุณสมบัติติดตัว ที่ผู้ที่พูดแล้วเนี่ย คำพูดคำจาดูน่าเชื่อถือไปหมด เวลาที่จะไปทำอะไรก็แล้วแต่ ไปนำเสนอบางทีการสื่อสารมีหลายรูปแบบนะจะเป็นการพิมพ์การพูดการสื่อสารด้วยสื่อโฆษณาอะไรก็แล้วแต่ถ้าตัวเองเป็นคนลงมือทำหรือเป็นคนลงมือนำเสนอหรือว่าเป็นคนสื่อสารก็จะส่งผล ที่ทำให้เกิดผลสำลิดมากที่สุด เห็นไหมในถ้าเกิดว่าไปอยู่ในเลขบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนย้ำเตือนอีกทีนึงมีสิบสามหลัก สิบหลักแรกเป็นเรื่องของทางทะเบียนราษฎร์แต่ว่าสามหลักหลังจะเป็นเรื่องที่ เฉพาะตัวเพราะฉะนั้นเลขสามตัวหลังบัตรประชาชนจึงส่งผลกับเรามากที่สุด ทีนี้ถ้าเกิดว่าสี่เก้าหรือเก้าสี่ ไปอยู่ในเลขที่บ้าน เลขที่ร้านค้ามีอาการเหมือนกันคือ คนในบ้านในร้านค้านั้นวาจาเชื่อถือได้วาจามีอานุภาพวาจาเนี่ยนะพอพูดแล้วมันเป็นเงินเป็นทองคือสามารถที่จะ สร้างความน่าเชื่อถือไปจนถึง สร้างธุรกิจสร้างความสำเร็จเรื่องของการเงินการทองได้อย่างน้อยที่สุดเลยนะคนที่อยู่ในบ้านในห้างร้านบริษัทนั้นเนี่ย ก็จะพูดจะจากันนะด้วยความ รู้สึกของ การเคารพ การเชื่อถือ การมีเครดิตทางด้านคำพูด ลูกค้า นะ คู่ค้า ที่ได้เข้ามาเจรจาเข้ามาซื้อขายกัน ใน เลขที่บ้านเลขที่ร้านที่มีเลขสี่เก้าหรือเก้าสี่ ก็จะเป็นบุคคลเป็นลูกค้าเป็นคู่ค้าที่ นำเอา ข้อตกลงที่ดี นำเอาการเจรจาธุรกิจซึ่งที่เขาเรียกว่าวินวินนะคือได้ประโยชน์ในทุกฝ่ายแล้วก็สมประโยชน์กันเมื่อค้าขายเจรจากันแล้วก็เป็นไปในทางที่จะก่อให้เกิดผลกำไรก่อให้เกิด สิ่งที่เป็นประโยชน์นะนะ สามารถเกื้อนกลืนกันได้แล้วก็ตกลงกันได้ดีๆนั้นจึงเหมาะเหมาะสำหรับที่จะใช้เป็นเลขทะเบียนบ้านหรือว่าทะเบียนร้านค้าที่ เมื่อใช้แล้วเนี่ยจะเกิดการตกลงนะเกิดการ พูดจาเจรจากันแล้วสำเร็จลุล่วงได้อย่างง่ายดายทีนี้ สี่เก้าหรือเก้าสี่ ถ้าไปอยู่ ในเบอร์โทรศัพท์ล่ะ เหมาะสำหรับเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้เป็นในอาชีพไหนหรือว่าใช้ทำอะไรบ้างเอาเรามาดูนะ สี่เก้าหรือเก้าสี่แน่นอน อันดับหนึ่งเลยนะนึกถึงคนที่มีวิถีชีวิต มีอาชีพ ที่จะต้องใช้คำพูดคำจาเป็นหลักเช่น คนที่ทำงานทางด้านการขาย แน่นอนการขายเนี่ย ในรูปแบบเดิมใช่ไหมก็จะเป็นรูปแบบของการพูดโดยตรง รูปแบบของการโฆษณาลงสื่อต่างๆปัจจุบันนี้ก็จะมีรูปแบบอื่นๆที่ผ่านมาแต่ถ้ามันยังอยู่บนพื้นฐานของการขายการโฆษณาประชาสัมพันธ์การทำธุรกิจก็แล้วแต่สี่เก้าหรือเก้าสี่ย่อมเหมาะสม ที่จะทำให้คนที่ใช้เลขนี้เนี่ย ไปก่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดถ้าสี่เก้าหรือเก้าสี่ ไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นวิทยากร คำพูดคำจา นะก็จะเป็นคำพูดคำจาที่น่าเชื่อถือ เกิดสำลิดผลทางด้านอาชีพมากที่สุดสมมติสี่เก้าหรือเก้าสี่ไปอยู่ในเวทีดีเบตนะโอ้โหมันบางทีเขาแบบมีการแข่งขันกันหาเสียงอะไรล่ะ ใช้คำพูดคำจาเพื่อการสร้างคะแนนนิยมในรูปแบบต่างๆในวาระโอกาสต่างๆก็แล้วแต่สี่เก้าหรือเก้าสี่ก็จะเป็นเลขที่ผู้ที่ครอบครองนะ พอพูดพอจาไปแล้วเนี่ย คำพูดมีน้ำหนักน่าเชื่อถือแล้วคนอยากจะคล้อยตามได้ง่าย เห็นไหมถ้าเป็นครูบาอาจารย์คนก็เชื่อฟังถ้าเป็นนักขายคนก็รู้สึกว่าอยากจะซื้อขายด้วยโดยเฉพาะคนที่ทำงานทางด้านการขายเนี่ยนะสี่เก้าหรือเก้าสี่ถ้าไปอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองใช่ไหมโหพูดจาสาธยายสรรพคุณของสินค้าของบริการใช่ไหม พูดจา บรรยายเสร็จแล้วก็ สร้างความน่าเชื่อถือ นะพูดถึงรายละเอียดพูดถึงที่มาที่ไปเรื่องราวของสินค้านั้นของธุรกิจนั้นของสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะนำเสนอหลายๆคนเลยอ่ะใช้เบอร์สี่เก้าหรือเก้าสี่ไปในทางที่ ชวนคนมาทำธุรกิจด้วยที่เขาเรียก recruit คนก็คือหาคนมาเข้าทีมหาคนมาเป็นสมัครพรรคพวกบางคนบอกมาเป็น downline ได้ไหม มาเป็นลักษณะของคนที่จะร่วมทีม หรือแม้แต่บางคนอ่ะใช้ลักษณะของการควบคุมทีมให้ลูกน้องหาเงินหาทองมาให้ทำนองนี้นี่คืออานุภาพของเลขสี่เก้าและเก้าสี่ที่ จะทำให้เกิดพลังนะในการที่จะดึงดูดเพราะว่าแต่โบราณมาพวกเรา ลองนึกถึงรากเหง้าของของการสื่อสารก็คือส่วนมากมนุษย์นะจะใช้คำพูดสื่อสารกันเยอะ ถ้าหากว่าใครที่สามารถที่จะพูดจาเจรจาได้อย่างมีประสิทธิภาพชีวิตมักจะ มีชีวิตที่เหนือคนอื่นเป็นผู้นำ เป็นคนที่สำเร็จเป็นคนที่ร่ำรวยเป็นคนที่สามารถใช้พลังของการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ ชีวิตมันจะเจริญรุดหน้าก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาของการที่คนที่เป็นผู้นำ คนที่เป็นคนร่ำรวยคนที่เป็นคนสำเร็จนะนะ มักจะมีวาจามีคำพูดที่ใช้การได้ดีมากเป็นพิเศษ เราจึงต้องให้ความสำคัญกับคำพูดคำจาการใช้เลขสี่เก้าหรือเก้าสี่ไปในอาชีพต่างๆไปในบริบทต่างๆเนี่ยนะย่อมทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาทำให้สิ่งที่เราพูดมัน มีโอกาสได้รับการตอบรับและสำเร็จได้ง่ายแม้กระทั่งสี่เก้าหรือเก้าสี่ใช้กับคนรัก เจรจาเรื่องความสัมพันธ์เพื่อนพี่น้องคนรักก็แล้วแต่โดยเฉพาะคนรักที่ จะต้องใช้การตกลงกันด้วยคำพูดบ่อยๆลดการทะเลาะเบาะแว้งลดการกระทบกระทั่งทางด้านวาจาเพราะว่ามีความเชื่อถือและมีความเกรงใจทางด้านคำพูดกันเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นถามว่าเมื่อคนเนี่ยเชื่อถือคำพูดคำจากัน เกรงใจและให้เกียรติในคำพูดคำจารักษาสัญญาและ พูดทนุถนอมน้ำใจกันนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ก็คือจะทำให้ได้รับ อานุภาพนะของเลขสี่เก้าและเก้าสี่นั้นไปในทางที่ดีก็คือจะทำให้สมัครสมานสามัคคีกันมากขึ้นพูดแล้วเขาเรียกว่าว่าไงว่าตามกันคล้อยตามกันได้ง่ายขึ้นสามารถที่จะ ตกลงปรงใจกันได้เช่นตกลงกันไม่ได้ว่าจะ วางแผนชีวิตอย่างไรเอาง่ายๆเรื่องทุกวันจะไปกินข้าวที่ไหนจะทำอะไรจะคุยกันยังไงคุยกันเมื่อไหร่กินข้าวเมื่อไหร่ใช่ไหมจะ วางแผนชีวิตตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของการกินอยู่ไปจนถึงการซื้ออสังหาริมทรัพย์การมีแผนชีวิตแผนธุรกิจร่วมกันระยะยาวเนี่ยการที่มีเบอร์โทรศัพท์ที่ดีๆอย่างสี่เก้าและเก้าสี่นั้นเป็นพื้นฐานที่ทำให้การเจรจาหรือว่าการที่มาเจอครึ่งทางนั้นเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ในระยะยาวนะเป็นเลขที่ใช้แล้วเย็นใจใช้แล้วมีความสุขใช้แล้วมีความสำเร็จง่ายดายดังนั้น ทุกๆคนเลยสามารถที่จะครอบครองเลขนี้ได้ถึงทั้งนี้ต้องตรวจดูเรื่องของวันเกิดเรื่องของอาชีพนะที่เราจำเป็นจะต้องใช้ด้วยใครที่อยากเรียนรู้เรื่องเลขศาสตร์สามารถเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ได้สามารถที่จะสอบถามอาจารย์ได้ตลอดหรือใครที่อยากให้อาจารย์เลือกเลขซิมโทรศัพท์เลขทะเบียนรถให้เหมาะสมตนกับตัวเองก็สามารถมาพบอาจารย์ได้เช่นเดียวกัน